ลูกนี้ ยกขึ้นมาโอ้โหแล้วใส่ขาที่เลยครับสลับดอกไปแล้วใบนี้ ทางด้านอาจารย์เดชากระพงขาวก็เลื่อนสกอร์ไปนะครับสองแต้มให้กับทีมของขุนชาญ เอาครับเรามาดูครับผมในไม้ต่อไป ไม้เมื่อกี้ครับผมทางด้านทีมของ แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมปรับแสงให้ ทีมของขุนชาญได้แต้มไม้นี้มีสิทธิ์โยนแก่นเลือกระยะเล่นแล้วก็จะขึ้นมาคุมโซนก่อนครับ ต้น เดี๋ยวจบไม้นี้ปรับข้างบนปรับแสงข้างบนให้พี่ด้วย ต้องปรับแสงทุกคน มันมืดนะ เอาครับเชลชุมพรเข้าวงมาครับลูกนี้ จุกขึ้นมาโอ้โหแล้วติดเลยครับผมใบแรก นี่เชลชุมพรขึ้นหรือเปล่าครับเนี่ย สลับดอกเลยติดปักอือหือ พี่โกครับทำไงครับ ผู้เล่นของคุณชาญเข้าวงมา จุกมาปึ๊บจะตีสวนนะครับผมนะ จุกมาปัก เอาเหมือนกันครับผมลูกนี้ ตีสกูแบ็ก เก็บแก่นถอยมาด้วยยกมา ปังโอ้โหดูฮะ ตีสวยมากลูกนี้ฮะ ครับเรามาดูครับลูกนี้เชลชุมพรจะเล่นยังไง เข้าวงมาตีโดนรับหนึ่งครับแต่ต้องติดด้วยครับ นี่ จุกขึ้นมาโอ้โหตีโดนครับผมแต่ขยายโซนเฉยๆ เข้าวงมาครับลูกนี้อภิจิตร ตึบลูกนี้คุมโซนห่างๆครับโอ้โห เป็นความตั้งใจที่ขึ้นแบบนี้เลยนะครับเนี่ย ไม่คุมโซนใกล้ครับขึ้นไปแล้วให้ ฝ่ายตรงข้ามขึ้นเปลี่ยนแล้วทีมของตนเองเนี่ยจะตีนะครับ ตึบพี่น้อยครับลูกนี้ขึ้นมาคุมโซนได้ดีครับแล้วเปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปได้ <coughs> เอาครับเชลยุมพร เข้าวงมาครับ ลูกนี้ ยกขึ้นมาโอ้โหแล้วใส่ขาที่เลยครับสลับดอกไปแล้วใบนี้ เปลี่ยนครับผมเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปได้ครับผมใบนี้ครับ
ในประเภทดิวิชั่นที่สองตอนนี้เราได้สี่ทีมสุดท้ายทีมแรกนะครับวัดคุณพุ่มครับตอนนี้เข้ามาสี่ทีมสุดท้ายแล้ว
ลูกนี้เข้าวงมาพี่น้อย
การันตีเงินรางวัลแล้วครับทั้งสี่ทีมสุดท้าย
ดอกมา ตึบ โอ้โหแล้วลูกนี้ต่ำเยอะเลยทุกคน <coughs> จากได้สองเหลือหนึ่งครับทางด้านทีมของอาร์พิจิตร แต่ยังได้แต้มอยู่นะ จากสวัสดีพี่ๆทั้งเกือบห้าร้อยคนครับใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์คนละหนึ่งแชร์ครับ ใครยังไม่กดติดตามเพจนี้ฝากกดติดตามเพจนี้ด้วยนะ เอาครับเราดูครับผมพี่อาร์ตพิจิตรจะเล่นยังไงครับตีสองรับสองลูกในมือเหลือกี่ใบ เหลือสองใบเหมือนกัน ลูกนี้เข้าวงมาครับ จุกขึ้นมาโอ้โหกะตีใบล่างก่อนครับถ้าตีใบล่างโดนก็จะตีใบบนนะครับ แต่ลูกนี้ใบล่างใบแรกผิดแล้วครับ ก็ต้องขึ้นทำแต้มอย่างเดียวครับตึ๊บ ได้แค่หนึ่งแต้มเท่านั้นครับผมในไม้นี้ทางด้านทีมของอาร์พิจิตร